สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน เป็นไงครับวันนี้รวยกันทั่วหน้าใช่ไหมครับ ส่วนท่านที่ยังไม่รวย เพราะว่าท่านยังไม่มีดวงครับ วันนี้มาโชว์ห้อง วี ไอ พี ครับแฟนพิเศษเนี่ยสมัครแล้วคุ้มค่าครับ อาจารย์ฟันธงแต้มแปด ตัวเดียวครับ มีชุดศูนย์แปดเต็มๆจัดไว้ให้ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็มาดูกันครับ ในห้อง ถ้าไม่เอามาโชว์ ท่านก็คงไม่เห็นเพราะเข้าไปไม่ได้นะ นะครับแต้มสิบหน่วยบน แต้มสิบหน่วยบนนะครับ นะครับอาจารย์ให้
This pair up T S up แปดแต้ม
นะครับเลขที่เดินมาทั้งหมดนี่ แปดแต้มนะ
สองสี่ศูนย์หก
ทั้งหมด สองร้อยงวดนะครับไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมครับ อาจารย์เน้นให้
ครับเด่นแปดแต้มนะทูเทล
แปดแต้ม
ที เอฟ อาร์ เอส พอยต์ แปดแต้มก็จะได้ตามนี้นะคู่ This pair up T S up
นี่ครับในห้อง
แต้ม แต้มสิบหน่วยบนหนึ่ง แปดแต้ม
นะครับแปดแต้มเดินมาทางเนี้ย สองร้อยหนึ่งงวดนะครับ
สามหมื่น ครับเด่นแปดแต้มนะทูเทล ที เอฟ อาร์ เอส
นะครับแปดแต้มเน้นแปดแต้มครับผม
ครับเด่นแปดแต้มนะทูเทล ที เอฟ อาร์ เอส พอยต์ แปดแต้มก็จะได้ตามนี้นะคู่ This pair up T S up
ไหมครับแปดแต้มนะ ยังมีอีกหลายชุดครับที่เข้านะ สมัคร วี ไอ พี ห้องพิเศษนี่คุ้มค่ามากครับขอเชิญนะครับ อาจารย์ไม่รับทางอื่นแล้วนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากรับผิดชอบบางท่านก็ใจไม่ นั่นแหละครับพอให้ไปติดไม่ผิด ให้ผิดงวดบางงวดหรือเขาจับไม่ถูกเขาหาว่าเรา ไม่แม่นจริงเป็นขยะสังคมไปเลยครับ อาจารย์นี่แม่นที่สุดในโลกเลยนะ นี่วันนี้ก็แปดศูนย์ศูนย์แปด ชุดสามตัวโต๊ดก็มีครับ กับสมัครเข้าไปเลยครับใต้ YouTube เนี่ยสมัครให้ได้ครับทางอื่นอาจารย์ไม่รับแล้วเครียดครับ โอเคนะครับ ติดตามนะครับไม่รวยก็จนแหละอาจารย์ทุ่มเทสุดๆทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ โอเคครับ